พร้อมแล้วเริ่ม
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮู
ฮา
ฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
ฮู
ฮา
ฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮู
ฮา
ฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิฮูฮาฮู
พี่เต๋า
คน ชาเกมสู้
วงวงกว้างกว้างวงกว้างกว้างวงกว้างกว้างค่ะวงกว้างกว้าง spread out spread out spread out
เขียวยอมไม่ได้
ไม่แกเหลือนี่ไปยอมนะโอเค
Ready สาวสวยทุกคน พร้อม ไป
เริ่มใครก็ได้
ฮู
ฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮู
ฮา
ฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮู
ฮา
ฮิ
ฮู
ฮา
ฮิฮูฮาฮิ
ฮู
ฮา
ฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮู
ฮา
ฮิ
ฮู
ฮา
ฮิฮูฮาฮิ
ฮู
ฮา
ฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮู
ฮา
ฮิ
ฮูฮาฮิ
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 ฮูฮาฮิฮู
ฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮู
ฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮู
ฮา
ฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิฮู
ฮา
ฮิ
มา
ตั้งมาสิมามาสิมา
ชอบสังเกตว่าเมื่อทุกคนมีแบบว่ามีโกเนี่ย ทุกคนสมาธิดีมาก เชื่อหรือไม่สมาธิดีมากชอบจังเลยนะจะให้โยนสารตั้งแต่วันแรก <laughs> วงกว้างๆวงกว้างๆวงกว้างๆพร้อมนะคะ เริ่ม
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
ฮูฮาฮิ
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 ฮูฮา
ไปอย่าเร็วเกินไปจังหวะดีๆ แล้ว อย่าทำท่าผิดนะคะ ดึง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 พร้อมไป
ฮูฮาฮิ
ฮู
ฮา
ฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
ฮู
ฮา
ฮิ
ฮูฮาฮิฮูฮาฮิฮูฮาฮิ
อะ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 จอยจะจะจะ